สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงครับทำงานกันอีกแวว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  <laughs> วันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ของเดือนที่ 2 แห่งปี 68 อย่างที่บอกวันเวลาก็เดินหน้าไปอย่างรวดเร็วไม่รอใคร ถ้าใครตามไม่ทันก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะครับ อันนี้แน่นอนเลย เวลาเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีการหยุดไม่มีการถอยหลังนะครับ เพราะนั้นเราต้องตามให้ทันเวลา ก็ต้องทำงานเหมือนเดิมครับ เมื่อมีของออกมาเมื่อเช้าไปเก็บมาที่ข้างทางสาธารณะ ได้มา6กิโลครึ่ง ก็จะแปรรูปได้สัก 5 กิโลพรุ่งนี้ ส่งร้านผัก 3 กิโล ร้านแกง 2 กิโล รวมเป็น 5 กิโล ก็มีสิทธิ์จะรับตังโลละ 30 บาทก็ 150 บาท พอค่ากับข้าว ค่าผลไม้ค่าขนมไปได้อีก 1 วัน <laughs> หากินไปครับเพื่อนๆ แม้ว่าจะได้เงินหมื่นมาเต็มกระเป๋าตรงกระเป๋าแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ไปทำอะไรเลย เก็บไว้เป็นทุนสำรอง เวลาฉุกเฉินจะได้เอามาใช้นะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะใช้ไปบ้างหลายพันแล้วก็ต้อง save ไว้บ้างนะครับ เพราะคนเราไม่รู้อนาคตจะมีเรื่องอะไรต้องให้ใช้นะครับ มีงานอะไรอย่างผมนี่ก็ทำไปก่อน ส่วนเงินหมื่นก็เก็บไว้นะครับไว้จำเป็นค่อยออกมาใช้ เราไม่รู้ว่าวันหน้าจะมีเรื่องจำเป็นอะไรที่จะต้องใช้นะครับ มีอะไรก็ทำกันไปก่อนนะครับ อย่างผมนี่ก็ทำมะรุมก็ทำเรื่อยๆ เหนื่อยก็หยุดเบื่อก็พัก ก็คือได้สองเด้ง ได้สุขภาพได้ออกกำลังกาย แล้วก็ที่สำคัญได้ตังค์ใช้เนี่ยน่าสนใจ <laughs> เพื่อนๆสวรุ่นเดียวกันนะครับ อย่าเพลินเงินหมื่นอย่าใช้จนเพลินนะครับ เก็บไว้เป็นทุนครับ หาอะไรทำแบบผมเนี่ยก็แก๊กๆไป แต่ละวันพอค่ากับข้าวค่าขนมค่าผลไม้ก็โอเคแล้วนะครับ อย่านั่งนั่งนอนนอนคุณหมอบอกว่าอย่ากินแล้วนอนผู้สูงวัยเนี่ยควรจะออกกำลังบ้างพอสมควรแต่ออกกำลังจนเกินไป อย่าฝืนไม่ไหวเหนื่อยก็หยุดเบื่อก็พักนะครับ อย่าปีนขึ้นที่สูง อย่ายกของหนักเกิน 5 กิโล การปีนขึ้นที่สูงพลัดตกลงมานี่แข้งขาหักไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรเหมือนรถยนต์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะแปรรูปต่อได้ไปแล้ว 3 กิโลยังเหลืออีก 2 กิโลโอเคครับเพื่อนๆครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม